สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดาวพุธย้ายครั้งนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่าน2เรื่องนะคะดาวพุธย้ายมาเพื่อส่งเสริมท่านเน้นๆเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ ดีพอสมควร นะคะเป็นช่วงที่ท่านมีสติมากขึ้นจะทำอะไรก็ตามท่านจะคิดละเอียดรอบคอบและรัดกุมมากขึ้นปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะและจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะดาวพุธย้ายในวันที่19กันยายนนะคะถึงวันที่6ตุลาคมปี 2567 ค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะถึงแม้ว่าดาวพุธนั้นจะมาไวไปไวเรียกได้ว่าเดินไว สิ่งหนึ่งที่ท่านจะสังเกตได้เลยก็คือว่า ดาวพุธนั้น จะย้ายมาส่งเสริมท่านหลายด้าน บรรยากาศภายในครอบครัวมีความสุขขึ้นมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบใครเห็นก็รู้สึกดีใครเห็นก็รักและเมตตาท่านที่ผ่านมานะคะหากท่านและคนในครอบครัวบางคนทะเลาะกันอยู่ เข้าใจผิดกันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจกลับมาเข้าใจกันพูดคุยกันดีอีกครั้งค่ะแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดมีไหวพริบในการใช้คำพูดหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษให้ท่านรีบพูดคุยได้เลยนะคะเพราะว่าท่านจะทำสำเร็จในที่สุดคุยได้ทุกเรื่องค่ะทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะท่านใดที่เป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินอสังหาช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านก็ค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภบ้านรถที่ดินอสังหาจะนำข่าวดีมาให้กับบางท่านท่านใดที่กำลังดำเนินการยื่นเอกสารเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาท่านก็จะมีข่าวดีในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านและหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านท่านจะได้ลงมือทำเช่นได้ต่อเติมซ่อมแซมปรับปรุงบ้านนะคะบางท่านก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่ท่านนั้นเสียเงินไปกับรถและบ้านนะคะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องซ่อมรถซ่อมบ้าน ในช่วงระยะเวลานี้เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านบางท่านก็เป็นเรื่องดีบางท่านก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ มันจะมีสองด้านแต่จะมีกลุ่มเล็กๆค่ะที่ท่านเสียเงินไปกับรถและบ้านแต่ที่แน่ๆนะคะชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอน ไม่เกี่ยวกับเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งต่อมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นความคิดลื่นไหล นะคะไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาและท่านค่อนข้างที่จะขยันทำงานหาเงินก็เก่งท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหากรอคอยสิ่งใดก็จะได้มาบางท่านจะได้เริ่มศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมเริ่มสนใจการสร้างรายได้นะคะ จากช่องทางใหม่ๆเช่นบางท่านก็เริ่มเอาจริงเอาจังจากโลกโซเชียลออนไลน์คือพูดได้ง่ายในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านสนใจอะไรเป็นพิเศษท่านก็จะตั้งใจศึกษาหาความรู้ในเรื่องนั้นๆแบบจริงจังบางท่านที่ผ่านมาท่านก็พอใจจากรายรับ จากงานประจำของท่านเพียงช่องทางเดียว นะคะแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านเริ่มที่จะมองหาช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มช่วงนี้เหมาะแก่การหาความรู้เพิ่มเติมหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้เหมาะแก่การริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เช่นบางท่านก็ ย้ายงานได้ทำงานในสถานที่แห่งใหม่หรือว่า บางท่านก็ได้ทำงานสายงานใหม่ๆได้เริ่มต้นใหม่กับบริษัทใหม่บางท่านมีความจำเป็นก็ต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นการย้ายจากบ้านเช่าไปอยู่บ้านของตัวเองหรือย้ายจากที่ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านย้ายที่ทำงานท่านไม่มีความสะดวกในการเดินทางจำเป็นก็จะต้องย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านตามงานก็มีด้วยเช่นเดียวกันบางท่านจัดการเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาได้ลงตัวนะคะแก้ไขกับปัญหาเรื่องบ้านรถที่ดินหรือว่าเรื่องงานที่คาราคาซังได้สำเร็จในช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ต้องขอชมเชยชาวลัคนาชาวราศีเมถุนนะคะท่านสู้มากๆงานหนักและเหนื่อยแต่ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้เรียกได้ว่าสู้มากท่านจะมีพลังบางอย่างมากระตุ้นจิตใจถ้าท่านคิดที่จะทำอะไรแล้วในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะพุ่งตรงเข้าไปหาทันทีนะคะไม่กลัวฉะนั้นท่านใดที่มี แนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขกับปัญหาได้และมักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเองด้วยมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าได้ประมาทเด็ดขาดและขอเตือนในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะอารมณ์สวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายให้ท่านควบคุมอารมณ์ให้ได้ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างเด็ดขาดทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นเดินทางบ่อยขึ้น ที่สำคัญจะมีใครบางคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหและหัวร้อนฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้และให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆให้ท่านนั้นคิดก่อนพูดทุกครั้งหากจะพูดคุยอะไรกับใครก็ตามถ้าใจร้อนห้ามพูดคุยเด็ดขาด การพูดคุยในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลห้ามใช้อารมณ์ในการพูดคุยมันจะทำให้ท่านเกิดความเสียหายคลิปนี้จะบอกทั้งมุมดีๆและมุมที่ไม่ดีให้ท่านได้ระมัดระวังจะไม่บอกแต่เรื่องดีๆเพียงอย่างเดียวแน่นอนฉะนั้นให้ท่านใจเย็นๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ให้ระวังอารมณ์และคำพูดให้มากๆหากมีปัญหาก็อย่าได้ใจร้อนให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้เรียกได้ว่าสติมาปัญญาเปิดส่วนทางด้านการเงินช่วงนี้นะคะรายรับเข้ามาดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวจะสูงขึ้นจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องเสียเงินไปกับรถบ้านที่ดินอสังหาแต่บางท่านในช่วงระยะเวลานี้เสียเงินแล้วก็เพื่ออนาคตที่ดีของท่านนั่นเองนะคะบางท่านก็จะหมดเงินไปกับการเรียนหรือหาความรู้เพิ่มเติมค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นค่ะเป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบปากให้โชคให้ลาภบางท่านปากพารวยนะคะท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะช่วงนี้ คนนิยมชมชอบค้าขายประสบความสำเร็จซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จหากมีการแข่งขันกับคนอื่นๆท่านก็จะอยู่เหนือ บุคคลเหล่านั้นนะคะคือพูดง่ายๆโอกาสที่จะชนะคนอื่นมีสูงขอเพียงท่านทำเต็มที่ยังคงเหนื่อยนะคะเพราะว่างานเข้ามามากขึ้นและท่านจะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างบางคนพอสมควรทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ขอเตือนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะระวังเขาจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านค่ะข้าขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ